ข่าวสุดร้อน การปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพใหม่หรือที่รู้จักกันในนาม สูตร Care กำลังจะเปลี่ยนแปลงระบบการคำนวณเงินบำนาญของผู้ประกันตนอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่ากังวล ผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วไม่ต้องกังวลว่าเงินบำนาญจะลดลงและนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้เพิ่มเติม ในวันที่ 10 ตุลาคม 2568 ที่โรงแรมดิเอเมอรัลบนเส้นถนนรัชดาภิเษกมีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับการปรับปรุงสูตรการคำนวณบำนาญชราภาพ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า 300 คนรวมถึงผู้แทนจากสำนักงานประกันสังคมนายจ้างลูกจ้างและสื่อมวลชนเพื่อพูดถึงสูตร Care ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่กำลังศึกษาและพิจารณานำมาใช้ในอนาคต นางสาวบุปผาเรืองสุดเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมอธิบายว่าสูตรใหม่นี้มุ่งเน้นไปที่ความเป็นธรรมโปร่งใสและยั่งยืนโดยใช้แนวคิดการคำนวณเงินบำนาญชราภาพรูปแบบใหม่ที่คำนึงถึงฐานเงินเดือนเฉลี่ยตลอดช่วงเวลาการทำงานของผู้ประกันตน Career Revalued Earnings แทนการคำนวณจากฐานเงินเดือนช่วงท้ายของการทำงานตามระบบเดิม ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในการได้รับเงินบำนาญ แต่ที่น่าสนใจคือผู้ที่รับบำนาญอยู่แล้วไม่ต้องกังวลว่าเงินบำนาญจะลดลงและหากสูตรใหม่ทำให้ได้รับเงินบำนาญมากขึ้นจะได้รับการปรับเพิ่มเงินบำนาญอัตโนมัติแต่สำหรับผู้ที่จะเกษียณเริ่มรับเงินบำนาญภายใน 5 ปีตั้งแต่กฎหมายมีผลใช้บังคับสำนักงานประกันสังคมจะชดเชยส่วนต่างของเงินบำนาญตามที่กำหนดให้ผู้รับบำนาญไปตลอดชีวิต นางนิยดาสนีมโนมัยรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเพิ่มเติมว่ากลุ่มที่ได้รับบำนาญอยู่แล้วจะคิดคำนวณทั้งแบบสูตรเก่าและสูตรใหม่หากสูตรใหม่ให้ยอดเงินที่สูงกว่าเดิมจะมีการปรับยอดให้ได้รับในอัตราใหม่ที่สูงกว่าโดยอัตโนมัติแต่ถ้าคำนวณแล้วได้ต่ำกว่าที่เคยได้รับอยู่ก็จะยังคงได้รับเงินในอัตราเท่าเดิม สำหรับกลุ่มเกษียณใหม่ที่จะได้รับบำนาญในช่วงเปลี่ยนผ่านหากคำนวณแล้วสูตรใหม่ได้รับลดลงจะมีการเยียวยาส่วนต่างที่เกิดขึ้น ดังนี้ ปีแรกชดเชย 100% ปีที่ 2 ชดเชย 80% ปีที่ 3 ชดเชย 60% ปีที่ 4 ชดเชย 40% ปีที่ 5 ชดเชย 20% และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดหากมองในระยะยาวสูตรใหม่จะไม่น้อยกว่าสูตรเดิมและอาจจะเยอะกว่าด้วยเนื่องจากจะมีการนำค่าจ้างที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมไปแปลงให้เป็นมูลค่าปัจจุบันณวันที่ผู้ประกันตนเกษียณก่อนนำไปคำนวณบำนาญ สำหรับไทม์ไลน์ของกระบวนการปรับสูตรบำนาญชราภาพปัจจุบันอยู่ในช่วงการรับฟังความคิดเห็นหลังจากนี้คณะอนุกรรมการจะประเมินความเห็นก่อนเสนอต่อบอร์ดประกันสังคมกระทรวงแรงงานและเสนอเข้าสู่คณะรัฐมนตรีตามขั้นตอนกฎหมายเพื่อออกเป็นกฎกระทรวงใช้บังคับต่อไป สุดท้ายสำนักงานประกันสังคมได้เปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนและประชาชนทั่วไปร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านระบบกลางทางกฎหมายได้ที่ .go.th หรือผ่านแอปพลิเคชัน Line Official Account ของสำนักงานประกันสังคมระหว่างวันที่ 1-17 ตุลาคม 2568 ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงความคิดเห็นและเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพใหม่ คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดยังไงกับการปรับปรุงสูตรบำนาญชราภาพใหม่นี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกลไกการชดเชยส่วนต่างที่เสนอ มาร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นกันเถอะ